โอ้ยพี่น้อง เมื่อวานนี่บ่อยู่บ้านไฟไหม้สวนพี่น้องเอ้ยไหม้จนหมด ไหม้จนหมดพี่น้องเอ้ย หัวเหือกกล้วยเกยไหม้จนหมดพี่น้อง เดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ต้นข่าก็ไหม้หมดพี่น้อง ข่าก็จนบ่เหลือจนไหม้พี่น้องเอ้ยมึง กล้วย กล้วย จากป่ากล้วยที่ สูงท่วมหัวลิบพี่น้อง ไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแต่ตอ เหลือแต่ตอ มันกล้วยพี่น้อง กล้วยก็มาไฟก็ไหม้มัน ไหม้สวนหมดเลยกล้วยก็กลายเป็นกล้วยดิบ ต้นมะกรูดพี่น้อง ต้นมะกรูดก็ไหม้หมด แห้งแก่แดเลย ไม่เหลืออะไรเลย อยู่ที่ไทยมึงพี่น้อง ใหม่ หมด สวนกล้วยสวนอะไรหมดเลย หมดเลยพี่น้อง หมดเลย สิเฮ็ดรั้วใหม่พี่น้องสิเฮ็ดรั้วใหม่สวน <coughs> จะได้ทำสวนใหม่ ดีมันบ่ลาม ดีมันบ่ลามใส่บ้านนำพี่น้อง ดีมันไม่ลามใส่บ้านด้วย บังเอิญเมื่อวานเนี่ยบ่อยู่บ้านพี่น้อง เมื่อวานไม่ได้อยู่บ้าน กลับมาไฟไหม้สวนหมดเขาโทรไปบอก ไฟไหม้สวน มึงพี่น้อง กล้วยดีมันบ่ลามใส่บ้านบ้านยายข้างบ้าน ดีนะมันไม่ลามใส่บ้านยาย เมิดพี่น้องบ่มีหม่องนั่งกินชมสวนเลยพี่น้อง ไม่มีอะไรนั่งกินชมสวนแล้ว ต้องปลูกใหม่ ต้องเริ่มปลูกใหม่ มึงพี่น้อง สังเกต อันนี้ต้นใน ต้นนี้ยังไง ต้นชายาผักชายาเมื่อก่อนที่สวยๆ เหลือแต่ตอพี่น้องมึง เหลือแต่ตัว เหลือแต่ตอ โอ้ยพี่น้องนี่ ใหม่หมดลามไปหมดแล้ว ดีมันบ่ลามใส่บ้านยาย นี่จากเศษเถ้าถ่านที่เก็บเมื่อวานนี่ เก็บมารวมกันไว้ พี่น้องจ้ะ ไม่เหลืออะไรเลย ต้นมะกรูดก็ตายแงแก่ ต้นมะขามหวานพี่น้องต้นมะขามหวาน ต้นมะขามหวาน โอ้ยมันสิเห็นบ่ชัดพี่น้อง ต้นมะขามหวาน ใบแห้งแล้วนะ ไม่ได้กิน หมดเลย หมดเลยค่าเครือกับหมดพี่น้อง ไม่เหลืออะไรเลย ต้นกล้วยปลูกไม้กับไม้หมดพี่น้องมึง ใบไม้หมด ดีมันบ่ลามใส่ป่าสับปะรด ดีมันไม่ลาม ดีมันไม่ลามใส่ป่าบักนัด ป่าบักนัด ต้นบักมี่ ต้นบักมี่ ผักหวาน ผักหวานพี่น้อง นี่ต้นหอม นั่นต้นบักนาว อันนี้ต้นบักฮวงที่ พี่น้อง ถ้าบ่เอากระดาษห่อไว้ต้นบักหุ่งก็คือสิไหม้ไปหมดพี่น้องเอ้ย หมดกัน ต้นบักสีดาก็ไหม้พี่น้องมึง ไหม้หมดจนฮอดปลาย จนฮอดปลายโอ้ยมึงพี่น้องมันสิบ่ได้กินไหม โพดไป ดีมันบ่ลามมาใส่ต้นบักเขียบนำพี่น้อง ต้นบักเขียบ ต้นมะเขียบ ต้นบักฮุ่ง อันนี้ป่าผักปลูกใหม่พี่น้อง ผักปลูกใหม่ แปลงนี้ปลูกใหม่ ผักชีลาวก็มีพี่น้อง ผักชีลาวเริ่มจะแก่แล้ว ผักชีลาวเริ่มจะแก่แล้วกำลังออกดอก อันนี้เอาไว้เก็บเอาเมล็ดพันธุ์มันพี่น้องเก็บไว้เอาเมล็ดพันธุ์มัน เมล็ดพันธุ์มันหายาก เมล็ดหายากพี่น้องบ่ได้หาง่ายๆ สิล้อมรั้วเลยพี่น้องเอ้ยไฟไหม้สวน ล้อมรั้วแต่ตายเป็นโอ้ยมีเห็ดนำพี่น้องมีเห็ดด้วย เห็ดขอน เห็ดขอนอยู่ในสวนนี่นะ เอาไปแกง พริกกระดก โอเคพี่น้องแค่นี้แหละเดี๋ยวสิไปหาล้อมรั้วล้อมสวนก่อนเดี๋ยว คลิปหน้าจึงสิถ่ายใหม่เด้อจ้ะเมื่อยล้อมรั้วล้อมสวนพี่น้องโอเคจ้ะ